สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอไก่ทอดครับ สูตรทางร้านเลยครับผม ไก่หนึ่งตัวครับ หั่นเป็นชิ้นแล้ว มาดูครับ เดี๋ยวจะพาไปผสมแป้งนะครับ ไปดูแป้งกันนะครับ ก็แป้งครับ แป้งครับ พริกกิ้มการู แล้วก็คาเร แล้วก็ไม่รู้อะไรนะครับ เดี๋ยวเขียนบอกเป็นภาษาเกาหลี แล้วก็มีคำอ่านคำแปลให้ด้วยนะครับ ในวิดีโอทุกวิดีโอนะครับ ถ้าเป็นอาหารสูตรของเกาหลีครับ ใส่ไป 2 ช้อนครับ ต่อไก่หนึ่งตัวนะครับ มันจะมีสูตรลับของทางร้านคือใส่พริกนะครับ มาดูครับ ใส่พริกครับ นี่ พริก 2 ลูกครับ ชอบเผ็ดๆก็ 3 ลูกก็ได้นะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ ใส่น้ำแล้วนะครับ เอาไก่ลงนะครับ ไก่ลงใส่แป้งนะครับ มาดูใกล้ๆครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีเหลืองนะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องใส่แป้งเยอะนะครับ เดี๋ยวแป้งเขาก็พองออกมา ก็จะดูสวยงามเองครับ โอเคนะครับ นี่เอาลงทอดแล้วครับ ใช้ไฟ 160 นะครับ หรือ 170 ก็ได้นะครับ ทอดไปใช้เวลาประมาณ 12 นาทีพอนะครับ ใช้เวลา 12 นาทีพอนะครับ นี่เป็นสูตรลับทางร้านเลยนะครับ ขายดีมาก นี่ครับ เขาก็เริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วเขาก็เอาส่วนที่มันเล็กขึ้นก่อนนะครับ พวกปีก พวกที่เราตัดชิ้นเล็กๆขึ้นก่อน แต่น่องเราเอาขึ้นทีหลังนะครับ เพราะว่าน่องมันหนา มันจะไม่สุกนะครับ ก็จะเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นมาไว้พักน้ำมันตรงนี้นะครับ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ แล้วเราจัดใส่จานเสิร์ฟเลยนะครับ สูตรนี้สามารถทำขายได้นะครับ ที่บ้านเราถ้าใครสนใจก็สามารถเอาไปลองทำดูนะครับ อร่อยแน่ นี่นะครับ เรามาจัดใส่จานกันเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม อร่อยแน่นอนครับ มาดูใกล้ครับ จัดใส่จานต้องจัดให้สวยๆนะครับ เอาชิ้นที่เป็นกระดูกลงล่างนะครับ อันนี้เราทำขายนะครับ สูตรลับเฉพาะเลยนะครับ ก็เอาน่องไว้ข้างบนนะครับ จะได้สวยงามครับผม เสร็จแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม